Wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกเช่นเคยนะกับ View slot chanel นะ วันนี้มากับทุนน้อยต่อยหนักอีกแล้วนะกับห้องกิเลนนะ มาเจอกับทุนห้าสิบบาทจัด bet หนึ่งบาทสิบหมุนก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหหมุนทีเดียวเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าโอ้โหเข้าแล้วนะทุกคนโอ้โหอย่างแจ่มนะกดทีเดียวเข้า scatter แล้วนะทุกคนเกินไปมุ้ยอ่ะ โอ้โหไหลนอกอีกนะ โอ้โหเข้าห้าตัวนะ scatter นะทุกคน อย่างแจ่มนะบอกเลยแจ่มแมวนะ อ่ะได้แปดทีเนาะ มามาดูกันกับ bet หนึ่งบาทนะจะได้ เยอะไหมนะจะกำไรหรือกำเกลือนะทุกคน อ่ะคูณสี่ได้โอ้โหได้แปดบาท เอามาหน่อยเร็ว โอ้โหไม่ไหลเลยนะทุกคนเหลืออีกทีเดียวเองอะ
Nope.
เออ อ่ะคูณเจ็ดโอ้โห โอ้โหเอาไหลหน่อยเร็วคูณสิบโอ้โหขนาดคูณสิบยังได้แค่สองบาทอะเออ โอ้โหเกินไปไหมอะได้สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์โอ้โห รอบนี้เกลือนะบอกเลยเนาะ อ่ะยังไงไหลในไม่เข้าไหลนอกได้มาอีกเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะทุกคน ขยับเบทห้าเลยแล้วกันเนาะ โอ้โหโอ้โห มาหน่อยเร็วแม่เออแบบนี้ดิเออไหลไปไหลไป โอ้โหอย่างเกลือบอกเลยนะ โอ้โห เออสวย อย่างสวยมาเลยอ่ะสิบลงหน่อยโอ้โห โอ้ยยังไงเนี่ยไหลหน่อยแล้วจะขาดทุนแล้วนะทุกคนโอ้โหวายเกิด มาดิต้องให้บ่นต้องให้บ่นนะน้องกิเลนนะ อือเอาดิมาแล้วนะทุกคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะอ่ะเขาชอบไหลนอกนั่นเองเนาะจัดเบ็ดสิบบาทเลยดิครับรออะไรจัดไปเลยสิบหมุนนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ต้องให้บ่นก่อนถึงจะแจกนะยังไงเนี่ย
มันยอดมาก
โอ้โหเข้าอีกแล้วนะทุกคน scatter อย่างสวยนะบอกเลยโอ้โห <coughs> รอบนี้จะแจกเกลือเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าเนาะมาดิเจ็ดหมุนนะ อ่ะยังไง อือ อ่าสิบหกบาท บวกจังตังไม่จ่ายนะบวกอะไรนักหนานะคะเพิ่มทำไมนักหนาเนี่ยอ่ะโอ้โหบ่นปุ๊บมาปั๊บอีกแล้วนะอะไรเนี่ยชอบให้บ่นนะ เกมนี้เนาะ อ่ะบวกอีกสาม มา อ่า ได้มาอีกสิบเก้าบาทโอ้โห อ่ะไหลหน่อยไหลหน่อยมาอีกไหม โอ้โห บวกอีกแล้ว บวกจังตังไม่จ่ายอีกแล้วนะโอ้โหบวกจังเนี่ย อ่ะไหลหน่อยแล้ว สิบลงโอ้โห ฟรีสปินได้สี่ร้อยหกสิบสองบาทนะเออ อ่ะวิกบเข้าแบบนี้วายเกิดอีกแล้วนะทุกคน มาดิวายเกิดแหม โอ้โห ยังไหลนะไหลนอกอะยังไหลเลยนะทุกคนโอ้โหขึ้นมา สองพันหกร้อย แล้วว่า อ่ะในฟรีไม่จ่ายจ่ายไม่หนักแล้วกันเนาะไม่ใช่ว่าไม่จ่ายจ่ายไม่หนักนะ แต่ไหลนอกโคตรดีบอกเลยการันตีนะห้องกิเลนเนาะสำหรับ เทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็ต้องห้องน้องกิเลนเท่านั้นนะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้เนาะกิเลนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะไปละบ๊ายบาย